เรามา เอาตัวเลขเด็ดๆกับคุณป้าสถาพรกันนะครับ
ธูปห้าดอก
ขอนั่งเด้อพี่น้องอ่ะ
โชคเบิกทรัพย์ใช่โชคเบิกลาภ
เมื่อย
จุดธูปเมื่อกี้5 ดอกนะคะต่อไปก็จุดธูป16
จ้าจ้า
ดอก
เจ้าที่เจ้าทางเบิกโชคเบิกทรัพย์เบิกโชคเบิกลาภ ขอให้ลูกหลานมีโชคมีลาภมาขอโชคขอลาภ กับคุณตาคุณยายสาธุสาธุตาทวดยายทวด สาธุ
สัญลักษณ์เราก็ดอกไม้สีเหลืองคือเก่า
ครับต่อไปงวดที่22การปักธูปป่านี่จะปักทุกอย่างเลย
โอ้นี่ มองไหวเนาะ
มองไหวแล้วจะปักทุกอย่างแต่ของไหวแล้ว
พี่สมุทรยังหางวดหนึ่งยังไม่เจอเลยนะครับ
ครับ
เขา21งวดแล้ว
เขา 21งวดแล้ว
โอ้ยอ
ลักษณะการปักธูปของ คุณป้าสถาพรปักบ่คือหมู่
สาธุ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอะภิวาเทมิ
สาธุ รวยรวยงวดนี้รวยกัน
สาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนัมสสา
สาธุอ่ะเตรียมรับโชคกัน
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมา
จะบะแฉ่ง
จะบาเชงจะบาเชง
สบาย
<laughs> จะบะแฉ่ง
ขอให้คุณตาคุณยายให้โชคมีลาภลูกหลาน
สาธุอ่ะ นั่งสมาธิฮะ สื่อถึงวิญญาณนะครับ สื่อถึงวิญญาณตาซีกับยายมีนะ
คุณแม่นั่งสมาธิบอก
ครับเป็นที่สื่
ซื้อกับ
อกับวิญญาณกับทั้งพล
บอก
ครับ
ตาเซตาจันเนี่ยนะ
ครับหลังจากนั่งสมาธิแล้วเพิ่นก็สิจับเอาเลข2ตัวเด้
อืม
จับเธอได้ถือเท่านั้นเด้เลข 2ตัวนี่แม่น
บอก โอ้จับอยู่ไหเนาะ
จับในไห
แล้วก็สามโต้เอาในทูบบ่เนาะ
จับเธอได้ 3ตัวในถูก2ตัวในไห
ไม่ให้อ๋อ
แม่น ไม่เคยพลาด21งวด ต่อไปงวดที่22 แม่นั่งสมาธิแล้ว เอาแม่นๆนะแม่เด้องวดนี้
079
ได้แม่
079ก็สวยนะคะ
079ก็สวยนะ งวดนี้
ค่ะค่ะ
ที่หลักกิโล
2079ว่ะแม่
ค่ะค่ะค่ะอยู่ตรงหลักกิโลค่ะ
อยู่ตรงหลักกิโลเลยสี่ตัว
ตรงหลักกิโล
4ตัว2079 3 ตัวก็079
20 079สาธุสาธุ
ขนลุกเลยค่ะ
ขนลุกเลย
ขนลุกเลยป่ะจ๊ะแม่
ค่ะค่ะขนลุกเลยค่ะ
ขนคิงลุก ก่อนละสองตัว
79
จ้ะ
เอ้าแม่บอกว่าให้2079
จ้ะ ได้ทูบกับ79มาก่อน
ครับ เอาแม่เอาจริงแล้วเธอนี่
ไม่เอาจริงแล้ว
เอาจริงละเอาจริงละงวดนี้ นี่แหละอันที่รุ่นตัวนี้แหละอันที่21งวดนี่
ตัสสะ ตัสสะนะโมตัสสะ
รุดไม่หายนะ
ภะคะวะโตอะระหะ
แมน
งวดที่
โตสัมมาสัมพุทธัสสะ
22งวดนี้
นะโมตัสสะภะคะวะโต
จับน้ำได้จับย่ำไหนถือย่ำนั้น
แมน จับย่ำใดถือย่ำนั้น
ขอโชคขอลาภตาคุณย่า ตาทวดยายทวดตาเซยายนีตาจัน ตาทวดยายทวดนะลูก ขอโชคขอลาภขอให้ได้โชคได้ลาภ ให้ลูกหลานได้กินได้ใช้เด้อจ้า
สาธุ
สาธุสาธุ
มาแล้วสองตัวมาแล้วครับ มาแล้วอ้าวจับเอาจับเอา
ไปไหนเนาะ
เบิ่งเอาเด้อ
2ครับมาแล้วครับเลข2เริ่มผม
จับเธอได้ถือเท่านั้นได้นี่
เลข2มาแล้วจ้า
2 กับ 5
2 5
2 5 2 5 2 5
2 กับ 5
2 5
2 5นะ
25 52
โอ้เลขสวย
2 5
ดูแบบจะบะ
ตั้งไว้เลยเนาะ
ชัดๆเลย
ตั้งมาเธอนี่ 2 5เลยชัดเจนชัดเจน
ชัดเลยล่ะ
โอ้ จับเธอได้ถือเท่านั้นได้นี่
ให้หลักกิโลตาเซตาจันเนาะ
จับทีไรถูกทุกที
ไม่
งวดนี้งวดที่
ไม่เคยพลาดเลยใช่ไหม
22ไม่เคยพลาด
งวดที่22ครับงวดนี้
9
ตัวเดียวกัน
079 แม่บอกว่าจะออกตัวนั้นแม่ว่า
กับหลักกิโลเลย โอ้ยขนคิงลุกเลยนี่เนาะ
ตรงเป๊ะเลย
ขนคิงลุกไหม ตัวเดียวกันกับหลักกิโล
790 นะ
โอ้โห
ตั้งแต่เว้าตั้งแต่บ่ทันได้เลขธูป
บอกว่าแต่ว่าในจุดพุ่นถูก
แม่นค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นชอบตัวนี้
โอ้ยแตกอีกแน่ๆเลย แตกอีกแท้ละแม่สามตัวสองตัว
นี่เลขสองโตเพิ่นนี่เลขสองโตเพิ่น 25เลข2ตัว25เลข3ตัวคือ
790
790 0มาอีกแล้วงวดนี้
790นะครับ 790อย่างเดียวเนาะมาอีกแล้ว
งวดนี้0มาอีกแล้ว
เลขหลักกิโลกับ
790
แม่กำลัง
ผู้ชมนะครับได้แคปหน้าจอกันนะครับสำหรับตัวเลขที่คุณแม่คุณป้าสถาพร
7
ให้นะครับ เดี๋ยวถ้าไม่ชัดยังไงจะลงไว้อีกคลิปหนึ่งนะครับคุณผู้ชมนะครับก็ฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับทางช่อง Khon Surin TV ด้วยนะครับ สายแม่โอ้ยสะบะเชงเลย สะบะเซงสะบะเซง
จะบาเชงเลยเนี่ย
เฮ้ยจะบะเชงบ่
จะบาเชงเลยเอา
โอ้ครับ บอยถือเด้อ
คอยถึงเด้ อ
เอาผิด
งวดที่ 22 เด้อแม่ที่
อย่าเว้าพิษเด้อ
บอกผิดมันไปจำบะได้บัดนี้
แท้
จำบะเชง
จำบะ
จะบะเชง
จำบะ
โอ้ตัวเลขชัดเจนเลยคุณแม่ เลขทูบ790แล้วก็เลขหลักกิโล
79
079
79
แล้วก็เลขจับไหจับไข่
25
25นะครับอ่ะ
จับปิงป้องนะสองหานะแม่เนาะ
ครับอ่ะขอบคุณละ
จ้ะ
จุดธูปได้ที่กิโล จ้ะ
มีไปเข้าฝันอย่างเดียวเลย
จ้ะก็ ไปเข้าฝันจ้ะ
แล้วก็จุดธูปได้
จ้ะแล้วก็จุดธูปได้
จับปิงปองได้
จ้ะ บางทีก็ล้วงปิงปองได้
แต่ถ้าไม่เข้าฝันคุณแม่ก็ไปมาลบปิงปองเอา
จ้ะ แต่นี่ตาไปเข้าฝันแล้วแล้วก็มา จุดธูปก็ได้ตัวนี้ไอ้ตัว
ตาไปทำยังไงบ้างแม่ตอนไปตาก็ไปบอกลูก
ตอนนั้นที่ออก 9919แล้วก็ข้างล่างออก58เนาะตอนนั้นอะตอนที่ตายายอยู่โน่นนะจ๊ะ ก็ฝันว่าตาอุ้มไก่ไปให้ จ้ะ หนึ่งตัวก็ไก่ก็ตีเป็น9 1 ก็ตีเป็น1จ้ะ9119
จ้ะ ก็เต็มเต็มเลย
จ้ะ919แล้ว ภาษาเขมรปัวกับเป็ด
ห่วงเป็ด
จ้ะ
ตัว
ปัวกับเป็ดไตกับปรำก็58จ้ะก็ถูกทั้งบนทั้งล่าง
จ้ะ
จ้ะ
อ๋อ
เดินไปตรงไหนก็ไปเจอแต่ปลาตาย จ้ะ
ปลาตาย
จ้ะ ก็ตีปลาก็เป็ดตายก็0แล้วเดินกลับไปกลับมาก็ตีเป็น5เป็น 6
นู่นเลขความฝันหมุนเลขความฝันมา
จ้ะ
จ้ะ 6556
หน่อยครับแม่ แม่หมุนเลขความฝันมาหน่อยครับ
แม่เล็กความฝันนั่นนี่อ๋อ
หมุนทางนู้นเลขความฝัน
เปิด
อืม
เปิด
เออไปความฝันเนาะ
เลขความฝัน
เออ
นี่เลขความฝันเลขความฝันแม่นี่อ่ะ
ความ
เลขฝันอันนี้
ความฝัน
จ้ะ
นี่นะครับเลขความฝันเนาะ
อันนี้เลขฝัน จ้ะ
ฝันวันนี้
มี 680 980แล้วก็65เนาะแม่เนาะ
จ้ะจ้ะ
ครับอ่ะโอเคเลขความฝัน
อันนี้เลขฝันจ้ะ
แล้ว
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ